วันนี้พี่ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนเช่นเดิมนะครับวันนี้พวกเราก็จะมาติวข้อสอบความรู้ความสามารถทั่วไปเหมือนเดิมนะครับของนายสิบตำรวจนะข้อที่156ถึง160มีจำนวน5ข้อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พวกเรามีหน้าที่ก็คืออะไรครับ หยุดคลิปฝึกทำด้วยนะครับนะ ก่อนที่พี่จะเฉลยของแต่ละข้อเนี่ย ก็ให้พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำก่อนนะครับหลังจากทำเสร็จแล้ว ก็กดเล่นคลิปฟังพี่เฉลยนะครับนะเราไปดูกันเลยนะครับข้อที่156นะครับ ข้อที่156เนี่ยเขาบอกว่าต้องการแบ่งมะม่วง150ผลนะครับออกเป็น2กองนะโดยให้กองที่1เนี่ยมากกว่าอีกกองหนึ่งอยู่20ผลนะครับกองที่มากกว่ามีมะม่วงกี่ผลนะครับข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับข้อนี้ง่ายๆนะ ก่อนอื่นก็ให้พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำก่อนนะครับนะทดสอบความรู้ของตัวเองว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับ พี่จะเฉลยแล้วนะครับ ก็คือเขาบอกว่ามีอะไรครับ มะม่วงอยู่2กองใช่ไหมครับโดยกองที่1และกองที่2เนี่ยจะต้องต่างกันอยู่กี่ผลครับ ต่างกันอยู่20ผลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะกำหนดให้มะม่วงกองที่1เนี่ย กองที่1นะ มีค่าเท่ากับ x ผลนะครับ แสดงว่ากองที่2เนี่ยกองที่2จะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ x บวก20ผลนะครับนะ x บวก20ผลนะครับ ทำไมถึงได้ x บวก20ครับ ก็โจทย์เขาบอกว่าโดยให้กองที่1เนี่ยมากกว่าอีกกองหนึ่งอยู่20ผลใช่ไหมครับ ในเมื่อกองที่1เราเนี่ยมี x ผลแล้ว อีกกองหนึ่งจะต้องเป็น x บวก20ผลเท่านั้นนะครับนะ ตัวอย่างเช่น กองที่1มี10ผลกองที่2จะต้องมี30ผล เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทั้ง2กองเนี่ย จะได้มีมากกว่ากันอยู่20ผลนั่นเองนะครับนะ ทีนี้เขาบอกว่าอะไรครับมะม่วงทั้งหมดเนี่ย150ผลใช่ไหมก็คือเอากองที่1รวมกับกองที่2เนี่ยมีค่าเท่ากับ150นะครับเพราะฉะนั้นกองที่1มีค่า x ผล บวกกับกองที่2ก็คือ x บวก20ผลนั่นเองนะครับจะมีค่าเท่ากับ150ผลนะครับนะทีนี้ก็คำนวณหาค่า x ได้เลยนะครับ x บวก x มีค่าเป็น 2x บวก20นะครับเท่ากับ150นะฮะ ทีนี้ 2x เราก็จะได้เท่ากับ150ลบ20นะครับ2x จะได้เท่ากับ150ลบ20ทำไมถึงเป็นลบ20ครับก็เพราะว่าจากบวก20ย้ายมาก็จะเป็นลบ20นะ ก็จะได้150ลบ20เป็น130นะครับนะทีนี้ x เดียวเราก็จะได้130หาร2นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ65นั่นเองนะครับนะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ65ดังนั้นเขาต้องการทราบอะไรครับเขาต้องการทราบว่ากองที่มากกว่ามีมะม่วงกี่ผลใช่ไหมครับ กองที่มากกว่าก็คือกองที่2นั่นเองนะฮะกองที่มากกว่าก็คือกองที่2นั่นเอง ซึ่งเราทราบแล้วว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ65เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาอะไรครับเอา65ก็คือค่า x เนี่ยมาบวกกับอะไรครับ20ก็จะได้เท่ากับ85ผลนั่นเองนะครับ ซึ่งกองที่มากกว่านี่มีมะม่วงอยู่ทั้งหมด85ผลนะครับซึ่งตรงกับช้อยขอนะครับนะ ตอบได้แล้วนะครับข้อนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ง่ายๆนะข้อนี้65บวก20เท่ากับ85นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปไปดูกันเลยนะครับ ข้อ157เขาบอกว่าสนามเป็นรูปวงกลมรัศมียาว14เมตรนะครับ ต้องการปลูกต้นไม้รอบสนามนะโดยให้ต้นไม้ทุกต้นห่างกัน2เมตรนะครับจะต้องใช้ต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้นนะครับ ข้อนี้นะครับ มีสูตรนะครับข้อนี้มีสูตรนะ ก่อนอื่นก็ให้พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำก่อนนะครับพอทำเสร็จก็กดเล่นคลิปฟังพี่เฉลยนะครับนะ สูตรมีอยู่ว่าอะไรครับ จำนวนก็คือจนนะฮะ ต้นไม้ทั้งหมด นะฮะต้นไม้ทั้งหมดนะครับ เท่ากับ ความยาวนะครับ ความยาว เส้น รอบวงหรือว่ารอบรูปนั่นเองนะครับ ในเมื่อช้อยในเมื่อโจทย์ข้อนี้ มันเป็นอะไรครับวงกลมเราก็ต้องใช้คำว่ารอบวงนะครับนะ หารด้วยอะไรครับ หารด้วยระยะห่างระหว่างต้นนะครับนะ ระยะห่างนะครับ ระหว่างต้นนะครับ ซึ่งระยะห่างระหว่างต้นก็คือ2เมตรนะครับ แต่ ในโจทย์เรายังไม่ทราบอะไรครับความยาวเส้นรอบวงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาความยาวของเส้นรอบวงกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราทราบระยะห่างแล้วก็เหลือเฉพาะความยาวของเส้นรอบวงที่เรายังไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นความยาวของเส้นรอบวง ความยาว เส้นรอบวงเนี่ยจะ มีสูตรว่าอะไรครับก็คือ2 พาย r นะครับนะ ก็คือ2 พาย r โดยพี่จะกำหนดให้ค่าพายมีค่าเท่ากับ22ส่วน7นะครับเพราะฉะนั้นจะได้2คูณ22ส่วน7นะครับ r ในที่นี้ก็คือรัศมีนั่นเองนะครับนะ r ในที่นี้ก็คือรัศมีของวงกลมนั่นแหละนะครับ ก็คือ14นะครับ7 1 7 7 2 14เพราะฉะนั้นเราจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับความยาวของเส้นรอบวงเราจะได้2คูณ22คูณ2นะครับนะ ทีนี้เราก็มาแทนสูตรกันได้เลยนะครับนะ จำนวนต้นไม้นะครับ จำนวนต้นไม้ ทั้งหมดนะครับเท่ากับ2คูณ22คูณ2นะครับหารด้วยระยะห่างระหว่างต้นในโจทย์เขาก็กำหนดให้แล้วก็คือ2เมตรนั่นเองนะครับ2ตัด2เพราะฉะนั้นจะได้2คูณ22มีค่าเท่ากับ44ต้นนั่นเองนะครับนะ จะต้องใช้ต้นไม้ทั้งหมดเนี่ย44ต้นนะครับตรงกับใช้คอนะครับนะ ก็ไม่ยากนะครับถ้าเราจำสูตรได้นะครับนะจริงๆแล้วสูตรก็ไม่ยากนะครับนะ จริงๆแล้วสูตรก็ไม่ยากนะครับสำหรับข้อนี้ก็พยายามจำให้ได้นะครับ ไปดูข้อต่อไปกันได้เลยนะครับ ข้อต่อไปเขาบอกว่าอะไรครับ นายกมีเงินเป็น2เท่าของนายขอนายขอมีเงินเป็น3/4เท่าของนายคอใช่ไหมครับ ถ้านายคอมีเงิน400บาทนายกมีเงินมากกว่านายขอกี่บาทนะครับ ข้อนี้ก็ให้พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำก่อนนะครับพี่จะเฉลยแล้วนะครับ ในโจทย์เขาให้เฉพาะอะไรครับ จำนวนเงินของนายคอมาใช่ไหม ซึ่งเราทราบแล้วว่านายคอเนี่ยมีเงิน400บาท นายขอเนี่ยต่อไปนี้เราก็จะไปหาจำนวนเงินของนายขอนะครับซึ่งเขาบอกว่านายขอมีเงินเป็น3/4เท่าของนายคอ นายคอเนี่ย มีเงินเท่ากับ400บาทใช่ไหมครับ400บาทนะทีนี้ เงินของนายขอก็คือ3/4เท่าของเงินนายคอนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเอา3/4มาคูณกับ400นะครับนะ คำว่าของเนี่ยคำว่าของตัวนี้ก็คือเครื่องหมายคูณนะครับนะ นายขอมีเงินเป็น3/4ก็คือ3หาร4เท่าของคำว่าของตัวนี้ก็คือคูณนะครับคูณกับอะไรครับ คูณกับเงินของนายคอนั่นเองนะครับ เราก็คำนวณออกมาได้อะไรครับ4ตัด4นะเพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับอะไรครับ3คูณ100มีค่าเท่ากับ300บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราทราบแล้วว่าเงินของนายขอเนี่ยมีค่าเท่ากับ300บาทเงินของนายคอ400บาทใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ไปหาเงินของนายกกันนะครับ นายกจะมีเงินเท่าไหร่เราไปดูกันเลยนะครับเขาบอกว่านายกมีเงินเป็น2เท่าของนายขอเพราะฉะนั้นคำว่า2เท่าของเนี่ยก็คือเอา2มาคูณกับเงินนายขอนะครับ นายกมีเงินเป็น2เท่าของนายขอใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น2คูณอะไรครับเงินของนายขอก็คือ300จะได้ว่า2คูณ300มีค่าเท่ากับ600บาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์เขาต้องการทราบว่านายกเนี่ยมีเงินมากกว่านายขออยู่กี่บาทก็คืออะไรครับก ลบขอจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ600ลบ300นะครับนะ ก็คือ300บาทนั่นเองนะครับนะ สรุปก็คือตอบช้อยคอนะครับตอบช้อยคอนะก็คือ300บาทนะครับนะ กมีเงินมากกว่าขออยู่300บาทนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ไปดูข้อต่อไปกันได้เลยนะครับ ข้อ159เขาบอกว่าอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชายต่อจำนวนนักเรียนหญิงของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เป็น15ต่อ8ถ้าโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิง161คน โรงเรียนแห่งนี้มีจำนวนนักเรียนชายเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นก็ให้พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำเหมือนเดิมนะครับทำเสร็จก็กดเล่นคลิปฟังพี่เฉลยนะครับนะ พี่จะเฉลยแล้วนะครับเขาบอกว่านักเรียนชายใช่ไหมครับต่อนักเรียนหญิงเนี่ยก็คือ15ต่อ8ชายต่อหญิงนะฮะ นะครับ ชายต่อหญิงเนี่ยก็คืออะไรครับ15ต่ออะไรครับต่อ8นะครับนะ แล้วเขาบอกว่ามีนักเรียนชายเนี่ยมากกว่านักเรียนหญิง161คน คำว่ามากกว่าในที่นี้เนี่ยก็คืออะไรครับเอาจำนวนนักเรียนชายมาลบกับจำนวนนักเรียนหญิงจะมีค่าเท่ากับ161นะครับ แต่อะไรครับในโจทย์เนี่ยเขาให้เป็นอัตราส่วนมา เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่ามันต่างกันกี่ส่วนนั่นเองนะครับ โดยการเอา15นะครับลบกับ8จะมีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับ7นะก็คือต่างกันอยู่7ส่วนนะครับนะ มันต่างกันอยู่7ส่วนนะครับ ทีนี้7ส่วนนี้นะครับ7ส่วนนี้ก็คืออะไรครับ161คนนะ7ส่วนเนี่ยเราทราบแล้วว่า7ส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากับ100อะไรครับ161คนนะ แต่เรายังไม่ทราบว่า1ส่วนมีค่าเท่ากับกี่คนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาว่า1ส่วนมีค่าเท่ากับกี่คนก่อน นะเพราะว่าอะไรครับ เราจะได้ทราบนักเรียนชายทั้งหมดนั่นเองนะครับนะ โดยการอะไรครับโดยการเอา161ตั้งนะครับนะ161ตั้งหารด้วย7นะครับ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ161ตั้งหารด้วย7จะมีค่าเท่ากับ23คนนะครับ เราอะไรครับเราหาได้แล้วว่า1ส่วนเนี่ยนะ ดังนั้นนะครับ1ส่วนนะฮะ1ส่วนเนี่ยจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ23คนนะครับ โจทย์เขาต้องการแล้วครับโรงเรียนแห่งนี้มีจำนวนนักเรียนชายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา23เนี่ย มาคูณกับอะไรครับ15นะครับ15ส่วนก็คือเป็นจำนวนนักเรียนชายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น จำนวนชายนะครับก็คือนักเรียนชายนั่นแหละนะครับก็คือเอา15คูณกับอะไรครับ23จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย15คูณกับ23เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ345คนนั่นเองนะครับนะ15คูณ23แสดงว่านักเรียนชายทั้งหมดเนี่ยในโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย จะมีเท่ากับ345คนนะครับซึ่งตรงกับช้อยอะไรครับ ช้อยคอนะครับนะ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับถ้าเราเข้าใจนะไม่ยากนะ พยายามทำความเข้าใจนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ก็ตอบ345คนนั่นเองนะครับจำนวนนักเรียนชายทั้งหมดนะครับนะ เราไปดูข้อต่อไปกันได้เลยนะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่านายออมฝากเงินไว้กับธนาคาร 10,000 บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ย 8% ต่อปีนะครับและหักภาษีดอกเบี้ย 15% เมื่อฝากครบ1ปีนะครับนายออมจะมีเงินในบัญชีฝากเท่าไหร่นะครับก็คือ เราหาอะไรครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาอะไรครับดอกเบี้ยออกมาก่อนนะครับ นะพอหาดอกเบี้ยได้เสร็จแล้วเราก็ต้องมาหักภาษีของดอกเบี้ยออกอีก 15% นะครับ พอเราหักภาษีดอกเบี้ยออกแล้วนะครับเราก็เอาเงินต้นมาบวกกับดอกเบี้ยที่เราได้ตัวสุดท้ายนี่แหละนะครับก็จะเป็นคำตอบแล้วนะครับนะ ก่อนอื่นเราไปหาดอกเบี้ยกันก่อนนะครับ 8% ต่อปีเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับนะ โดยการเอา 10,000 ตั้งนะครับนะ 10,000 ตั้ง คูณด้วย8นะเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือหารด้วย100นะครับนะหารด้วย100นะ 8% เปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือหารด้วย100นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น0ตัด0 0ตัด0มีค่าเท่ากับ800นั่นเองนะครับซึ่ง800เนี่ยก็คือดอกเบี้ยนะครับนะดอกเบี้ยนะ ดอกเบี้ยมีค่าเท่ากับ800แต่อย่าลืมเขาบอกว่าอะไรครับหักภาษีดอกเบี้ยด้วยนะครับนะ 15% ซึ่ง800เนี่ยเราจะต้องเอามาหักออก 15% นะครับจะเหลือเท่าไหร่นะครับนะ พี่จะกำหนดให้800เนี่ยคิดเป็น 100% นะครับนะก็คือเอา800มาหาร100นะ800คิดเป็น 100% ก็คือเอา800มาหาร100พี่ถามหน่อยว่า800เนี่ยคิดเป็น 100% ใช่ไหมครับ แต่ใน 100% เนี่ยเราจะหักออก 15% เพราะฉะนั้นพูดง่ายว่าเอา100มาลบกับ15จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ85นะครับมีค่าเท่ากับ85นะ เพราะฉะนั้นเราจะได้800หาร100คูณ85นะครับนะ85ก็คืออะไรครับ ก็คืออะไรครับ ดอกเบี้ยที่เราเหลือนั่นเองนะครับจะเหลือ 85% เท่านั้นนะครับนะเพราะว่าเราหักออก 15% นะครับนะเราหักออก 15% นะครับจาก 100% เนี่ยจาก800 บาทเนี่ย ก็คือ 100% นั่นเองเราหักออก 15% จะเหลือ 85% นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คำนวณได้เลยนะครับ0ตัด0 0ตัด0นะครับ8คูณ85มีค่าเท่าไหร่ครับ8คูณกับ85มีค่าเท่ากับ680นั่นเองนะครับนะ680เราก็จะได้680นะครับ ทีนี้ เราก็ต้องเอาอะไรครับเงินต้นก็คือ 10,000 บาทนะครับ10,000 บาทนะ บวกกับ680จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 10,680 บาทนั่นเองนะครับนะ เมื่อฝากครบ1ปีเนี่ยนายออมจะมีเงินในบัญชีฝากนะครับก็คือ 10,680 บาทนะครับซึ่งตรงกับช้อยกอนะฮะช้อยกอนะ 10,680 บาทนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปติวนี้นะครับรอติดตามคลิปติวต่อไปนะครับ